สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง สวัสดี เอฟ ซี อีลาน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ แล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ดีเจสาวน้ำยืนอีสานออนซอนเบิร์ดสุภูสุคนนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปนี้นะครับ อีสานออนซอนพาพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ มาทางอำเภอทรายมูล จังหวัดยโสธรนะครับนะครับมื้อนี้นะครับเป็นงานงานบุญบั้งไฟเนาะนะครับ เป็นงานฟรีนำนะครับมื้อนี้นะครับ เป็นงานฟรีก็หน้าศาสตร์อ่าหน้าฮ้านนะครับ ศาสตร์ตอนนี้ถือว่าเต็มทุกพื้นที่แล้วนะครับ
พรมาประพองขึ้นไปเบิ่งว่า
ส่วนหน้าฮ้านนะครับ สาดเต็มทุกพื้นที่นะครับนี่นะครับพามาเบิ่งนะครับ สาดหน้าฮ้านมื้อนี้ที่ทรายมูลนะครับ เต็มทุกพื้นที่ โดยเฉพาะพี่น้องทั้งทรายมูลมื้อนี้นะครับ บอกขอเตยอย่างเดียวว่าสั่น
ตอนนี้ตาถามว่าออกมาแล้ว
<laughs> อันม่วนคักเนาะพี่น้องทั้งทรายมูลยโสธรนะครับเออม่วนคักเลยนะครับ ขอเตยอย่างเดียวเพิ่นว่านะครับกะพอดีละเนาะนะครับคันเตยอย่างเดียวต้องสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับสามทุ่มทำการแสดงนะครับ แต่ว่าตอนนี้หกโมงแลงเคิงนะครับกำลังทำการยกป้ายไฟนะครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งมาเบิ่งป้ายจองที่นั่งนะครับเพิ่นเขียนกันจังใดแน่เนาะนะครับ ทั้งอำเภอทรายมูลนะครับหกโมงครึ่งแล้วล่ะนะครับสำหรับช่วงนี้นะครับ มาป้ายนี้เลยนะครับป้ายแรกนะครับป้ายแรก เจ้าถิ่นจองห้ามเคลื่อนย้ายอ่ะก็ถือว่าเป็นเป็นป้ายที่บ่ค่อยบ่ค่อยหวือหวาปานใดเนาะเนาะนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหลายๆป้ายเลยนะครับนี่นะครับพาเบิ่งป้ายนำพาอ่าคุยกับคนพร้อมนะครับนี่พาคุยกับเจ้าของศาสตร์พร้อมนะครับนี่อ่ะมาเบิ่งป้ายที่สองมันเขียนว่าจังใดนะครับปาดมีฮอดรูปนะครับ มีฮอด <laughs> มี บ่อยากตายห้ามย้ายศาสตร์เพิ่นว่าปาติโธ <laughs> ตาโหดเนาะทั้งไส้มูลเนาะแต่จริงๆบ่แม่นดอกพี่น้องไส้มูลเป็นตาฮักนะครับนี่นะครับ คุณแม่เรามาแต่ช่วงอ่าช่วงสี่โมงแลงเพิ่นว่าไส้มูลขอเตยอย่างเดียวเพิ่นว่าขอเตยอย่างเดียว <laughs> แสดงว่าพี่น้องทั้งไส้มูลมักม่วนขนาดนะครับสวัสดีครับ
สวัสดี
ครับ
สวัสดีค่ะ
มาแต่ทางไหนกันแน่
มาจากตำบลขะใหญ่ค่ะ
ไกลบ่
กะบ่ไกลค่ะ
บ่บ่
กะบ่ไกลปานใดค่ะ
อ๋อ
ขวมดงขึ้นมา
ความดง
เอา
<chuckles>
ขึ้นมาความโคกเฮ็ดมา
ความ
ของคำแค่ศอกขึ้นมาค่ะ
โอ้แสดงว่าเฮ็ดหลายเนาะทั้งพี่เนาะ
ขนาดว่าขนาดว่าบ่ไกลมาปูแต่สามบ่ายสามยังได้ยังได้อยู่ซื่อ
เออ <laughs> เขามาแต่บ่ายโมงบ่ายสอง
เพิ่นก็อยู่บ้านที่เนาะค่ะ
นี่เด้อเบิ่งเด้อ มาบ่ายสามเด้อนี่เนาะนี่เนาะบาดบ่ายสามพุ่นน่ะ
สามบ่ายสามค่ะ
นู่นเวทีอยู่พุ่นบ่ายสามนี่
ระยะที่แล้ว
เออกึ่งกลางระหว่างเวทีกับมิกเลยนะครับบ่ายสามนะครับนี่ โอ้หันมาสี่โมงแลงก็พูดแล้วหน้ามิกพูดแล้ว
พูดค่ะมาสี่โมงแลงเนี่ยคันดัง <laughs>
เอาขอบคุณหลายๆม่วนนำกันเคยเบิ่งแล้วบ่
ค่ะ บ่ค่ะหรือบางก็อยู่ในโทรศัพท์ค่ะติดตามตลอด
โอ้เบิ่งเบิ่งแต่ใน YouTube เนาะ
แม่นค่ะ
อ้าวมื้อแลงม่วนนำกันสอดแจ้ง ขอบคุณหลายๆ
เจ้าของยูทูบ
พาเบิ่งป้าย
ชื่ออะไรคะ
ชื่อดีเจสาวน้ำยืนครับช่องช่องดีเจ
โอ๊ยติดตาม ดูติดตามประจำค่ะ <laughs> ค่ะ
โอ้ติดตามประจำเนาะพากันดูเยอะๆหน่อยเด้อพอได้ค่าน้ำมันรถไปถ่ายคลิป
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวจะได้แชร์มีตัวเองแล้ว
ฝากนำ อ๋อขอบคุณมากขอบคุณมากนี่
จะได้แชร์มีตัวเองแล้ว
เห็นไรเห็นไรก็ติดตาม
ก็ได้มาทางที่ความกับพูดตอน
เพิ่นติดตามให้นำอยู่นะครับนี่
ที่มานี่มูดของคือรัฐไฟ
มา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 เบิ่งป้ายต่อไปนะครับ ป้ายต่อไป อ๋อ เป็นร้านโชคชัยทรายมูลนะครับ เพิ่นก็เขียนจองไว้ซื่อๆเนาะนะครับ ว่าเป็นร้านโชคชัยทรายมูลนะครับอ้าวเบิ่งนะครับโอ้โหคลิปนี้เป็นตาย่านนะครับ เป่าปี้เจ้าสำราญจอง ใครย้ายโดน <laughs> โอ้ยลืมไม่โทษด้วยนี่ อืม ใครย้ายจริงๆมันต้องเป็นใครย้ายโดนเซิงเนาะเซิงเซิงล่ำเซิงม่วนนำกันมาแรงนะครับเพิ่นลืมไม่โทษนะครับบ่ได้เอาเมจิกมานำสิได้เขียนตื่มให้เพิ่นแล้วนะครับ เพิ่นลืมไม่โทษแม่ โอ้แม่เราก็มาแต่เว้นคือกันหกโมงครึ่งนะครับสวัสดีครับแม่
สวัสดีค่ะ
แม่มาแต่ไสนี่
มาตั้งแต่บัดทงอีโอก
โมไกลบ่แม่
อำเภอเมือง
อำเภอเมือง
อำเภอ
แม่น
อำเภอโอ้บ่ไกลเนาะประมาณ
เมือง บ่ไกล
สิบ สิบ
สิบโลค่ะ
สิบโลนะครับนี่ล่ะเอาเอาม่วนนำกันเนาะแม่เคยได้เบิ่งแล้วบ่
อืม เอ้า
เบิ่งค่ะ ตาม
นี่
โอ้ตามเลยแม่นบ่นี่
ตามเลยค่ะ
โอ้ยอ้าว ของแท้ตัวนี้
ตามค่ะ
ของแท้
แต่ว่าย้านแต่แม่มฝนมายามได้ฝนห้ำโลด
กะ กะให้ผ่านซะเนาะมื้อนี้เนาะแม่เนาะอืมหรือว่าพุ่นละหกโมงเช้าเจ็ดโมงเช้ามื้ออื่นยังตก
แม่นอยู่ค่ะ
เอาแต่ได้ยินเสียงหึมๆอยู่เนาะแม่เนาะเอาใจซอยกันเนาะนะครับเบิ่งสาวน้อยมื้อนี้นะครับสิอ่า
อันอิหยังบุญอิหยังผ่าน
เขาเป็นบุญบั้งไฟแม่บัดนี้เห็นว่านายก
บุญบั้งไฟค่ะคุณแม่ บ่
นายกเพิ่นจ้าง
บ่
แล้วก็อ่าจ้างฉลองจักอิหยังให้เจ้าอาวาสล่ะเพิ่นก็เลยให้เบิ่งฟรีเมื่อคืนนี้อยู่จตุบัตรร้อยซาวบ่มีหม้องนั่งแม่
บ่
เต็มหมดเลยคันเบิ่งใน YouTube เบิ่งในคลิปจะเห็นอยู่
อืมอืม
นะครับเอาม่วนนำกันเนาะแม่เนาะ
อืมม่วนนำกัน
เบิ่งเพลงใหม่น้องมื้อแลงนี่
แม่น
อืมเพลงพ่อเพิ่นเขียนให้ม่วนขนาดเด้
บ่
ห้องหน้าเวที
บ่
สิพาเบิ่งป้ายได้บ่ตอนนี้
เออเออ
สาดหลายแต่ว่าป้ายบ่ค่อยมีมื้อนี้โอ้มีอยู่ตัวละนี่เอาสีเหลืองมาเขียนเลย รุ่นอ๋อมีการบอกเลขบ่หรือจังใดนี่โอ้เดี๋ยวต้องกลับหัวกลับหางถ่ายนะครับนี่คลิปนี้ รุ่นสามเจ็ดจ้าว่าซั่น ฮะ ซาวคูณซาวเด้อ ผู้ใด มักเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะครับ มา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 เบิ่งมาเบิ่งป้ายเวทีก็กำลังดึง ป้ายไฟขึ้นแล้วล่ะล่ะ แสงสีเสียงมาแรง รับรองนะครับ เต็มที่เลยนะครับเพราะว่าสถานที่เฮ้ากว้างขวางแห้งนะครับ ผ้าเบิ่งป้ายหน้าเวทีมื้อนี้นะครับที่อำเภอทรายมูลนะครับ โอ้ อย่างน้อนี่ว่าตอนนี้นะ จ่าแอกจ่าสิทธิ์ว่าซ่าน แก๊งซอยตันหมู่สี่ ฮอตดี้ห้ามย้ายโอ้ เอฟ ซี ไอฮอตดี้โอ้ คือ เอฟ ซี อ่าพระเอกฮอตดี้นะครับนี่นะครับห้ามย้ายนะครับจ่าแอกจ่าสิทธิ์เห็นมาจองก่อนหมู่ได้นั่งข้างหน้า อ่ะมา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 ต่อ ห่วย ว่าป้ายบ่ไหลก็ไหลตัวละนี่นะครับดาบแต้มห่วยมีแต่ตำรวจกับทหารตัวทั้งนี้เนาะ ดาบแต้ม ดาบแต้ม ห้ามย้าย โอ้ มีแต่ตำรวจกับทหารตัวนี้เนาะนะครับ มาจองไว้อันนั้นก็จ่าแอกจ่าซีดนะครับอันนี้ดาบไหมคันคันจ่าก็คือซีเมนทหารนะคันดาบก็คือซีเมนตำรวจ มามามาเบิ่งป้ายนี่เบิ่ง อ่า <laughs> เดี๋ยวป้ายนี้ป้ายนี้ต้องถ่ายใกล้ๆชัดๆเลยห้ามย้ายผัวยายเวอร์เพิ่นว่า ตายล่ะยายเวอร์ผัวมานำเบิ่งหน้าเวทีเลยมื้อนี้นะครับป้ายนี้ห้ามย้ายผัวยายเวอร์ว่าซาน อันเบิ่งเวทีไปนำนะครับนี่ เหลือ ป้ายไฟตัวใน มามามาเบิ่งป้ายต่อนะครับ แล้วก็สิพาคุยกับ พ่อแม่พี่น้องหน้าเวทีไปนำนะครับหลังป้ายก็บ่มีหยังหวือหวานะครับ หลังป้ายก็เขียนว่าจองแล้วธรรมดาจังซี่เนาะนะครับ หลังป้ายก็บ่มีหยังหวือหวานะครับนี่นะครับ จองแล้วเพิ่นว่านะครับเอ้า จองก็จองสั่นตัวนะครับแต่ว่าจองเบิ่งที่ล่ะ หนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่ห้าศาสตร์ห้าผืนเลย จองแล้วนั่น เพิ่นจองไว้ศาสตร์ห้าผืนเลยนะครับนี่มา หน้าเวที มาทีหลังแต่ว่านั่งหน้าเลยบัดตอนนี้ <laughs> สวัสดีครับเอ้ยเฮ็ดหยัง
มาที่หลังนางหนาว
แม่นมาทีหลังลังหน้า
ที่รักนั่งน่ะ
เฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้จกหยังเดี๋ยวนี้
อันเปียงไก่ค่ะ
โอ้กำลังสิกินข้าวแลง
ว่าเสียน เอาเนี่ยกินเขาไปส่งลูกเต้าข้างในนี่
โอ้โอ้มาแต่ไสครับแม่นี่
มาตอนนี้อันโตเมืองยโสค่ะ
ยโส
บ่ไกลเนาะสิบโลนึงเนาะ
ค่ะบ่ไก่ขี่มอไซค์มาเด้สองเท่านี่
อ้าว โอ้ขี่มอเตอร์ไซค์มา
ขี่ข้าถามู
แสด แสดงว่าเมื่อแลงบ่เมื่อเนาะเมื่อมื้อเช้าเนาะ
เมื่อมื้อเช้าค่ะ
แม่นเมื่อตอน
แต่
เอาต้อยลาดพุ่นละ
เออเมื่อกลางค่ำกลางคืน
แต่ศรีสะเกษแห้งไก่แต่พวกย่ายังไป
อีหลีนั่นบ่
อีหลีเหรอเนาะ
แมน
จัก
ศรีสะเกษอัน อยู่อั่นวัดหญ้าป้องน่ะแหม
อู้ในเมืองเลย
แม่น
จากจากยโสนี่
จากยโสไป
โอ้แต่ว่าไปกันหลายคนเนาะ
ไปปิกอัพมื้อนั้นบ่ได้ไปมอไซค์
เจ็ดคน
เอฟซี
มักหลายเด้มัก
สาวน้อยของแท้เลยบัดตานี้
อยู่บ้านจ้างแล้วเดี๋ยวนี้พี่นาง
บ้านหยัง
อยู่ตำบลหนองคำใหญ่
โอ้อันเห็นอยู่เห็นป้ายทางเข้าบ้านอยู่
เออ
มามาตอนมานั่นโอ้จ้างแล้วเนาะ
บ้านอยู่แถวแถวนั่นล่ะ
เออเอาเดี๋ยวปีหน้า
มันอยู่อยู่อยู่เลยมันตับเต่าไปค่ะอยู่แถวมันทงคานั่นล่ะ
แถวแถวแยกนั่นละเนาะ
ค่ะแม่น
ครับ เดี๋ยวปีหน้ากสิมาคือกัน <laughs> ตั้งยโส
อัน
เอ้า
ช่องใดค่ะช่องใด
ช่องดีเจสาวน้ำยืนครับ
สาวน้ำยืน
โอ้ฝากน้ำเนี่ยเด้อครับ นี่นี่ครับสวัสดีครับ มาทีหลังนางหน้าอีกแล้ว
เอาไปบอกว่าบ่มีหม่องปู
<laughs> มาแต่ใสครับนี่
โอ้มายโส
โอ้มาจากยโสคือกันเนาะนี่ พี่น้องยโสในเมืองมาหลายเด้คุณก็มาแต่ยโสคือกันคุณน่ะ มาแต่ในเมืองคือกัน
ไป
บ่
เพื่อนสาว
คนได้
โอ้อันแม่ขั้นยานหายก็เอาแบงค์ห้าร้อยทับไว้ก็ได้ผมจะนั่งเฝ้าให้ <laughs>
ว่าไงเด้อ
รับรองมาไม่หาย <laughs> เอาขอบคุณมวลทำกันนะแม่เนาะ
นี่ล่ะจะอยู่ไส
นั่นน่ะโทษน้ำกันแล้ว
อยู่ไสหลังเวที
มามาเบิ่งมาเบิ่งโอ้คิดว่าป้ายบ่แม่นถุงปุ๋ยตัวนี้ คิดว่าป้ายไหมถุงปุ๋ยถุงปุ๋ยพามาเบิ่งศาสตร์หน้าเวทีมาห้ามาเบิ่งป้ายหน้าเวทีมื้อนี้นะครับ มีข้อความอย่างเป็นตาหักแน่นะครับ นี่ป้ายนี้ บิมน้อยอ้าวบิมน้อยจองบ้าบิมน้อยผู้เดียวสี่ป้ายสี่ป้ายห้าศาสตร์หนึ่งสองสามสี่ห้าบิมน้อยผู้เดียวเด้อนี่เด้อบีมน้อยบ่แม่นบีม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 น้อยผู้เดียวห้าศาสตร์คือสิเป็นครอบครัวใหญ่นะครับนี่นะครับ เอามวนน้ำกันเด้อบีมน้อยทั้งไส้มูนนะครับ บีมน้อยยโสธรนะครับไส้ลาป้ายเอ้าเจอกันรอบสองแล้ว
สองสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับไปอาบน้ำมาแล้วบ่นี่
มาหรือยัง
บ่แม่นลงมาแล้วบ่คุณดีไปหากันแม่ <laughs> นั่นนั่น <laughs> นั่นกำลังข้านนี่นั่นกำลังข้าน <laughs> โอ้ เอฟ ซี สาวน้ำยืนเพิ่นถามหากันแต่เว้นๆแล้วนะ โอ้มาเบิ่งป้ายโอ้สายไฟนั่งได้อยู่นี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 ่ผมเป็นอย่างนั่งทับไปเลยแมนเออได้อยู่ได้อยู่ผมเป็นอย่างครับ นอกจากรถนอกจากรถครับ ได้เอาเลย
มาสั่น
ครับนี่ป้าดเวทีมวยไหมเวทีมวย <laughs> เวทีมวย มีฮอดเวทีมวยเด้อมาแรงนี่ <laughs> เพิ่นเบิ่งมาจองปูสาดแล้วก็หา หาหลักมาปักนะครับ แล้วก็เอาเชือกฟาง เชือกฟางมา มาอ้อมไว้นะครับนี่นะครับ โอ้คักขนาดคักขนาดพี่น้องทั้งทรายมูลยโสธรบ้านเฮานะครับ เอา ม่วนๆน้ำการสอดแจ้งเด้อ ข้าวเดียวสิบสองนาทีไหมพี่น้อง ผ้าเบิ่งป้าย จองศาสตร์นะครับผ้าเบิ่งศาสตร์คุยกับคนไปน้ำข้าวเดียวสิบสองนาที อ่าไหวอีหลีไหมเนาะนะครับเอาอีกจักหน่อยนึงเนาะนะครับ มื้อนี้นะครับ มื้อนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดง นะครับอยู่บ้านทรายมูล อำเภอทรายมูลจังหวัดยโสธร ข้างวัดไต่เลยเด้อพี่น้อง ข้างวัดไต่เลยนะครับ พี่น้องเฮาก็มา ผู้มา ทีหลังก็ได้นั่งไก่ในจักน้อยนะครับ มาทีหลังก็ได้นั่งไก่ในจักน้อยก็เห็นคือเก่ามวนคือเก่านั่นละนะครับ แม่แล้วก็โอ้ยสว่าง สว่าง อ้าวปิดละข้าวเดียว <laughs> อ่ะบรรยากาศด้านหน้าเวทีตอนนี้นะครับ ก็หกโมงกว่าๆแล้วล่ะเนาะนะครับ เดี๋ยวจะได้ลำลาสำหรับคลิปนี้นะครับจังไดเฮ้าพอกันคลิปหน้านะครับมีความสุขทุกท่านเด้อนะครับขอบคุณหลายๆที่ติดตามเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ช่องดีเจสาวน้ำยืนอีสานออนซอน ป้าย ขึ้นเรียบร้อยนะครับป้ายงดงาม ยิ่งใหญ่อลังการนะครับเดี๋ยว สามทุ่มเปิดงานม่วนนำกันนะครับสอดแจ้งนะครับ